สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปชมสวนไผ่บงหวานเบอร์ 2ครับผม ที่ปลูกไว้เมื่อตอนวันแม่ปีที่แล้ว ชมกันครับ การเจริญเติบโตก็ดีครับผม ปลูกโดยไม่ได้ดูแลโดยไม่ได้รดน้ำครับผม เขาว่าโตได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากครับ ถือว่าเขาทนแล้งและก็โตดีมากครับผม เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่คนคิดจะทำการเกษตรแล้วไม่รู้จะปลูกอะไรดี แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูครับผม ไผ่บงหวานหรือไผ่อะไรก็ได้ครับ ไผ่เลี้ยงหวานอะไรก็ได้ตอบโจทย์ครับผมในเรื่องนี้ครับ ถ้าเราแบบไม่มีเวลาดูแลมัวแต่ทำงานประจำแนะนำเลยครับ ปลูกไผ่ไปเลยครับ แต่เราต้องแบ่งโซนปลูกนะครับผม ปลูกมั่วซั่วไม่ได้ เดี๋ยวมันจะจัดการยากทีหลัง ปีหนึ่งปีหนึ่งเราต้องสางกอให้เขาด้วยนะครับ ถ้าเราปล่อยแบบไม่ได้จัดสางกอปีละครั้งเนี่ย ต้นเขาก็จะแน่นเลยครับ ดูแลลำบาก ดูแลยาก เขาก็จะท้ออีก แล้วก็มันจะลำบากตอนหลังครับผม ปีหนึ่งเราต้องสางกอให้ได้หนึ่งครั้ง เอาไว้ประมาณสักสามลำสี่ลำ ไม่เกินห้าลำครับผม ไผ่บงหวานเบอร์ 2ตอบโจทย์ครับผมสำหรับมือใหม่ที่ไม่มีปลูกอยากปลูกพืชทำเกษตรแต่ไม่มีเวลาดูแล ผมทดลองให้แล้วครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ ผ่านมา1 ปี โตได้ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ